หรือตัวอย่างที่ใกล้กับทุกท่านมากกว่านั้นค่ะในโลกยุคปัจจุบันมีความเจริญก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีเป็นอย่างมากมีการใช้เทคโนโลยีดังกล่าวมากระทำความผิดในหลายลักษณะเช่นเดียวกันทั้งหลอกขายสินค้าออนไลน์ขโมยข้อมูลส่วนบุคคลไปทำธุรกรรมเว็บพนันออนไลน์สแกมเมอร์หมิ่นประมาทข่มขู่ฉ้อโกงแอบถ่ายหลอกโอนบัญชีม้าท่านประธานคะคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีมีความสลับซับซ้อนขึ้นทุกวันมูลค่าความเสียหายเพิ่มขึ้นจำนวนคดีทวีคูณขึ้นดูตัวอย่างบนสไลด์ค่ะ ผ่านมายังไม่ถึงครึ่งปีค่ะคดีปาไปแล้ว130,000มูลค่าความเสียหาย 11,000 ล้าน ทุกหน่วยงานให้ความสำคัญหมดรัฐสภาเราเองก็เพิ่งผ่านพรก.ไซเบอร์ไปเมื่อวานนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เช่นเดียวกันมีการตั้งส่วนราชการระดับกองบัญชาการกองบังคับการทำหน้าที่ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหลายหน่วยซึ่งดิฉันเองไม่มั่นใจค่ะ ว่ามันเป็นหน่วยงานที่ส่งเสริมกันหรือทับซ้อนกันกันแน่ดูจากบนสไลด์ไล่เรียงให้เห็นภาพนะคะสปอสตรค่ะ ขึ้นตรงต่อผบตรเป็นศูนย์เฉพาะกิจตั้งขึ้นมาอย่างยาวนานแล้วนะคะบชสอทค่ะกองบัญชาการไซเบอร์เป็นหน่วยงานหลักน้องใหม่ตั้งมา5ปีรับผิดชอบทั่วประเทศมีอาคารทั่วทั้ง4ภาคแต่คนทำงานไม่พอ ปอทค่ะสังกัดกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางอดีตเนี่ยเป็นเจ้าภาพเรื่องภัยไซเบอร์มาโดยตลอดปัจจุบันไปเน้นเรื่องความมั่นคง หน่วยงานสุดท้ายค่ะพนักงานสอบสวนโรงพัก หน้าด่านกระบวนการยุติธรรมรับทุกคดีปัจจุบันภัยไซเบอร์เนี่ยคดีสูงกว่าหรือเทียบเท่ากับคดีที่ทำเป็นปกติอยู่แล้วด้วยซ้ำนะคะจะเห็นได้ชัดว่าแม้สตช.จะให้ความสำคัญกับภัยไซเบอร์ถึงขนาดที่ต้องตั้งหน่วยงานขึ้นมามากมายแบบนี้แต่ประสิทธิภาพในการทำงานกลับยังไม่สามารถรองรับคดี เทคโนโลยีที่เกิดขึ้นทั่วราชอาณาจักรได้ หลายหน่วยงานมีไว้ภารกิจใกล้เคียงกันค่ะการดำเนินคดีอาจจะเกิดความล่าช้าเพราะต้องประสานงานหลายหน่วยในขณะที่การจะระงับการทำธุรกรรมอายัดบัญชีหรือประสานธนาคารมันต้องแข่งกับความเร็วหรือหากเป็นคดีที่พี่น้องประชาชนให้ความสนใจเป็นวงกว้างก็มีแนวโน้มว่าอาจจะเกิดการแย่งเครดิตกันได้แถมยังสร้างความสับสนให้กับพี่น้องประชาชนว่าถ้ามีปัญหาแล้วฉันจะต้องวิ่งไปหาใครกันแน่สรุปใครเป็นเจ้าภาพภารกิจนี้ ซึ่งจากการที่ดิฉันเดินไปคุยกับตำรวจแล้วเนี่ยสุดท้ายพบว่าคดีเหล่านี้มันไปกองอยู่ที่ตำรวจโรงพักเหมือนเดิม ดิฉันเสนอให้กำหนดขอบเขตภารกิจที่ชัดเจนระหว่างหน่วยงานค่ะผ่านระเบียบภายในรวมภารกิจรวมอำนาจรวมบุคลากรจัดทำระบบฐานข้อมูลเดียวกันให้บชสอทค่ะกองบัญชาการไซเบอร์ของเราเนี่ยแหละเป็นศูนย์กลางดูแลเบ็ดเสร็จทั้งประเทศแล้วยุติการตั้งศูนย์เฉพาะกิจที่มีภารกิจซ้ำซ้อนอย่างสปอสตรทิ้งซะ เพราะปัญหาสำคัญของทั้งสองตัวอย่างที่ดิฉันกล่าวมาเนี่ยคือมันมีการเพิ่มขึ้นของหน่วยงานใช่ไหมคะมันก็มีการเพิ่มขึ้นของงบประมาณขึ้นมาด้วย แล้วมันกระจุกอยู่ในระดับบริหารและกองอำนวยการค่ะเช่นค่าอะไรบ้างค่าตำแหน่งค่าเบี้ยประชุมค่าตึกอาคารต่างๆในขณะที่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานตัวจริงเนี่ยกลับไม่ได้รับการเสริมกำลังหรือทรัพยากรที่จำเป็นต้องใช้ทำงานเลยพนักงานสอบสวนยังมีคอมไม่พอใช้เลยนะคะท่านประธาน เมื่อเราเห็นปัญหาโครงสร้างที่มีความซ้ำซ้อนแบบนี้ไปแล้วมาดูปัญหาโครงสร้างที่ขาดแคลนกันดูบ้างค่ะในงบประมาณปี 2569 งบผลิตตำรวจ 700 ล้านบาทจริงๆจัดมาเท่ากันเกือบทุกปีจัดเหมือนไม่เห็นปัญหาค่ะว่าพนักงานสอบสวนกำลังขาดแคลนแสนสาหัสสาหัสขนาดไหนสไลด์ขึ้นค่ะท่านประธาน นี่คือสถิติ ข้าราชการตำรวจ ที่มีอำนาจในการสอบสวนทุกตำแหน่งมีตำแหน่งรองผู้การผู้กำกับรองผู้กำกับสารวัตรตำแหน่งเหล่านี้แทบจะไม่ได้ทำงานแบบพนักงานสอบสวนเลยด้วยซ้ำนะคะแต่มีคนครองอยู่เกือบเต็มอัตราแต่คนที่ทำหน้าที่เป็นหน้าด่านกระบวนการยุติธรรมอย่างระดับรองสารวัตรสอบสวนลงไปกลับขาดแคลนตัวเลขจากปี 66 ค่ะวิกฤตมาก มีงาน 12,258 ตำแหน่งแต่มีคนทำงานจริงๆอยู่ 5,331 คนเท่านั้นมีว่างอยู่ 6,927 ตำแหน่งหายไปครึ่งต่อครึ่งแปลว่าอะไรท่านประธานแปลว่าพนักงานสอบสวน1คนกำลังทำงานสำหรับ2คนอยู่นี่ไงคะสาเหตุที่ทำให้กระบวนการยุติธรรมในประเทศไทยในสายตาประชาชนมันถึงไปได้ไกลแค่โหนกระแส ดิฉันเฝ้าติดตามข่าวสารของตำรวจอย่างใกล้ชิดเห็นว่ามีการเปิดรับพนักงานสอบสวนใหม่ก็ใจชื้นแต่ไปถามข้อมูลจากคนหน้างานจริงพบว่า มีพนักงานสอบสวนใหม่รออบรมอยู่เป็นจำนวนมากทำงานไม่ได้นะคะเพราะศูนย์ฝึกไม่ว่างดิฉันอยากฝากท่านประธานผ่านไปยังนายกรัฐมนตรีค่ะมาตอบชัดๆในสภาแห่งนี้ทีว่างบอาคารงบเอาไปก่อสร้างอาคารปีละเกือบ 6,000 ล้านกว่าบาทเนี่ยท่านไม่เพียงพอที่จะทำให้มีศูนย์ฝึกที่จะผลิตตำรวจที่เป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุดขององค์กรท่านอีกเหรอ ท่านนายกมาตอบชัดๆทีค่ะว่าปีนี้เราจะผลิตพนักงานสอบสวนไปรับใช้พี่น้องประชาชนได้กี่นาย แล้วแผนของนายกรัฐมนตรีอีกกี่ปีถึงจะทำให้มีคนทำงานได้เต็มอัตรา เพราะแทนที่ท่านจะให้ความสำคัญกับการสร้างคนทำงานมากกว่านี้สตช.ที่คุมโดยนายกเนี่ยไปให้ความสำคัญกับการสร้างตึกค่ะ งบลงทุนก่อสร้างอาคารของสตช.สูงที่สุดของทุกหน่วยงานคิดเป็น 10% ของงบก่อสร้างอาคารทั้งหมดในปีนี้ งบปีนี้นะคะสูงถึง 5,596 ล้านบาทย้อนกลับไปปี 68 6,100 ล้านบาทย้อนกลับไปปี 67 6,900 ล้านบาทท่านประธานคะงบตัวนี้มันกระจายอยู่ในทุกโครงการสร้างโรงพักสร้างที่พักตำรวจสร้างอาคารอื่นๆโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่พิเศษที่มีภาระงบผูกพันหลายปีถ้าถามถึงความโปร่งใสในการใช้งบประมาณเราเองจำเป็นต้องยกตัวอย่างความอัปยศที่คนไทยจำได้ดีที่สุดก็คือมหากาพย์การฮั้วประมูลการสร้างสถานีตำรวจทั่วประเทศ396แห่งแฟลตตำรวจ163หลังมูลค่ารวม 5,848 ล้านบาทตั้งแต่ปี 62 แม้ศาลจะสั่งเอกชนชดใช้ค่าเสียหายให้สตช. 1,500 บาทมีการมาของงบประมาณสภานะคะไปทำต่อจนเสร็จเรียบร้อยแล้วบ้างเปิดใช้งานเรียบร้อยแล้วบ้างแต่ความเสียหาย 5,000 ล้านที่เกิดขึ้นในตอนนั้นใครกันคะที่มารับผิดชอบ
วันนี้ ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่าเวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ